ไปครับเทพบุตรนักบุญเทพทูลใจครับ ผลงานเพลงสอนพี่ให้รักแล้วก็หลังจากนั้นจะเป็นภาคภูมิเพชรพังงาเจ้าพ่อคาเฟ่ ผลงานเพลงดำเนินลูกทุ่งไทยครับในช่วงนี้ เดี๋ยวช่วงหน้าใครเป็นแฟนของเจ้าแม่เพลงหวานพจมานพิมพ์จันทร์รออยู่นะครับ หรือว่าจะเป็นอ๊อกคัมภีร์เบียร์สุปรีดาวน้ำตาลน้ำเพชรนะครับรออยู่ในรอบต่อไป ช่วงนี้เป็นเทพทูลใจครับใช้ backing track นะครับนักร้องช่วงนี้ backing track สามท่านรวดเลยนะครับ แล้วก็ภาคภูมิเพชรพังงาด้วยผลงานเพลงสอนพี่รักครับ เทพทูลใจนักร้องนักบุญและหลายคนให้ฉายาว่า ศิษย์วัดไร่ขิงนักร้องของท่านเจ้าคุณเทพทูลใจ <laughs> คือทำงานกับวัดกวาอยู่ตรงนี้ตลอดแหละพี่น้องมีงานวัดการบุญจะเจอกันประจำนะฮะ
ครับซาวครับผม
ใช้ซาวครับใช้ซาวเป็นแท็ก ขอบคุณลำโพงดังไม่ดีนะครับให้การสนับสนุนโดยสมาคมวงดนตรีประเทศไทยนะครับขอบคุณการบรรเลงทีมงานยกซดแบนด์ด้วยนะฮะวันนี้อยู่บรรเลงสองรอบบ่ายค่ำเลยนะครับ มีค่ำด้วย นักร้องเหลือสี่สิบกว่ามีค่ำด้วยฮะ แดนเซอร์ผลัดขนกันแล้วล่ะรอบเช้าไปแล้วนี่เหลือรอบค่ำแล้วใช่ไหมนก เออเราบ้านไม่ไกลเราอยู่ศาลายาเนี่ย
ครับสอนพี่ให้รักครับผม สวัสดีครับ สอนพี่ให้รักแล้วมา จากใจสุดแสนใจดำ พี่ลงคอยลงคำพี่เจ็บช้ำช้ำใจเพราะพี่ไม่เคย สอนพี่ให้รู้แล้วไม่อยู่ เคียงคู่ชื่นชิดชมเชย คอยหวังไปสลายเอ่ยกลับเปรียบเลยเย้ยคำเจ็บย้ำน้ำตา รอยวันผ่านมา ดังยามที่ครั้ง ที่แผดเผาสวงใน ซื่อ จนไม่สนใจ ลองเล่นกับไฟครั้งเดียวไปก็ขอ สอนพี่ ให้ไว้ สอนพี่ โง่งมก็สมควรทำ คงถึงคราวใช้กรรม เจ้าทำใครเขาไว้อย่าได้ขอระนอง สอนพี่ใช่ไหม สอนพี่ให้ โง่งมก็สมควรทำ คงถึงคราวใช้กรรม เจ้า ทำใครเขาไว้อย่าได้ ขอระนอง ครับสอนพี่รักบทประพันธ์ของครูปอชีพโยครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับลำดับต่อไป